เอาแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้บอกแล้วว่า ผมก็กำลังดักบ้านนี้อยู่นะ แต่ก็เหมือนกับจะมีคนมาว่ะ มันยิงเรียกด้วยเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย เจ็บอยู่นะ อุ้ย สาหัสเล็บ สองตัวนะ เฮ้ย เอาแล้ว มันยิงได้ยังไง โอเค ร่วงไปสอง ตายไป อันนี้บอกแล้วว่าผมดักบ้านผู้ใช้วิชานะ เก็บปืนมาเลย มันก็รวยครับแต่ก็อยู่ในบ้านวะ เมื่อกี้มันก็มีเสียงเท้าอยู่นะ แต่ก็ ไม่ออกมาเลย พันแผลก่อนแล้วกันนะนี่ บ้านผู้ใช้วิชา อันนี้ผมก็อยู่กับเซิร์ฟคูลนะทุกคนเราก็ มาลองซะหน่อยนะ ผมก็ไม่ได้ลงมา นานเล็บเนี่ย หลังจากที่ผมลงไปล่าสุดนี่ก็ จมดินนะ <laughs> นี่ จะดูว่าวันนี้ผมจะจมดินเปล่านะ โซเชียล อันนี้เซิร์ฟมันก็คูณไง ของก็จะฟูหน่อยนะทุกคน แต่ก็มันก็ปิดสูตรด้วยนะ ปืนหนักก็ ต้องหาแล้วก็ไปเรียนเองเนี่ย มันก็ไม่น่าจะออกแล้ว ผมก็ดักอยู่พักหนึ่งนะ ไปเดี๋ยวเราก็ กลับบ้านกันก่อนแล้วกัน ได้ปืนมา หลายกระบอกอยู่นะคนเบาเนี่ย มารวยแล้วตอนนี้ เมื่อกี้โปรมันก็ยิงผมมาเยอะนะกะว่าจะมาดักซะหน่อย อยู่ในบ้านไม่ออกมาเลย นี่แหละบ้านผมนะ บอกแล้วว่าเพิ่งลงมาเมื่อกี้เอง ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยต่อยอดไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ต้องหาพวกชุดเหล็กแล้วก็ปืนหนักมาใช้นะ เราถึงจะเติบโต เดี๋ยวเขาเผาแร่ที่ได้มาด้วยครับเนี่ย เดี๋ยวต้องขึ้นบ้านผมให้เป็นเหล็กนะ เดี๋ยวไม่น่าจะรอด เดี๋ยวไปดูครับว่ามันยังอยู่เปล่านะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นบ้านผู้ใช้วิชาเปล่านะ แต่ก็มันวิ่งแถวนี้ไง นี่ครับอยู่ในบ้านนะ เฮ้ย ตายไปชุดเหล็ก อุ้ย เอ เค มาแล้ว ร่วงไปสองครับ เฮ้ยมันเรดอยู่อะ เรดแน่นอนนะแบบนี้ หน้าบ้านก็เปิดโล่งเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ตายไป เหลืออีกตัวหนึ่งครับ ตอนนี้ผมก็ได้ เอ เค มาเลยนะ ใช้ได้เลย เฮ้ย ยังเหลือสองเท้าเลยครับเนี่ย สองตัว เก็บชุดกรอบแป๊บหนึ่ง นี่ เราก็ต้องใส่ชุดเหล็กนะ โอ้ เฮ้ย ปืนมันไม่มีสโคปเนี่ย ได้ปะ โอ้โห มันเรดอยู่เลยครับเนี่ย เอาเรื่อง ตอนนี้ผมว่าน่าจะเหลือแค่ตัวสองตัวเลยนะ ดูดิ แล้วว่าตัวเดียวเลยวะ น่าจะตัวเดียวแล้ว โอ้ย สองเท้า ทำไมมันเยอะจังวะ นี่พวกมันที่กี่คนวะเนี่ย แต่ก็ผมก็ใส่สโคปเรียบร้อยเลยครับ เมื่อกี้ยิงแบบไม่มีสโคปนะ มาสิ ชุดเหล็กเท่ากันแล้ว ร่วงไปอีกหนึ่ง โอ้ย เรียบร้อยครับ ตาย โอเค เก็บมาแล้ว ต้องไวนะ ไม่รู้ว่าพวกนี้มันมี โอ้โห นี่ไง ไดนาไมต์ก็มาด้วยครับ เอาเลยไง อุ้ย มันมาแล้ว มันมีแคมป์อยู่แถวนี้ด้วยนะ ดีที่เซิร์ฟนี่เป็นเซิร์ฟคูณเนี่ย มันเก็บของได้เยอะไง คนเดียวผมก็เก็บได้ทั้งบ้านแล้วเนี่ย เอ๊ะแคมป์มันก็อยู่บนเขานะ โอ้ย อย่าบอกนะว่าพวกนี้ก็มีวิชา แต่ก็ ผมก็ไปแล้วกลับบ้าน ได้ของมาโคตรเยอะ ได้ ไป อุ้ย ยังยิงมาวะ โอ้โห นี่ โอ้โห ดีที่เป็นปืนกลเบาเนี่ย ถ้าเป็นปืนอื่นผมนี่น่าจะตายเลย กลเบามันก็น้อยไง damage เนี่ย ดูดิ โอ้โห โคตรสุดเลย โอ้ย ต้องลงแล้ว เดี๋ยวตายจริง พันแผลตรงนี้ก่อนเลยกันครับ ถึงบ้านแล้ว ไอ้เหี้ย บอกเลยครับว่าเติบโตแบบโคตรไว นี่ปล้นของเรดพวกมันนะ เมื่อกี้มันก็หลายตัวมากเลยนะ แต่ก็ ไม่รู้ว่าพวกมันเล่นอะไรกัน แล้วก็ได้ระเบิดน้ำมันแล้วก็ได ซีโฟมันหนึ่งลูก แล้วก็เหล็กอย่างเยอะ กับพวกถ่านแล้วก็ดินปืนนะ กำมะถันด้วย เอาเรื่องเลย ของฟูแบบไม่ต้องฟาร์มเลยผมเนี่ย ปืนก็ได้มาเยอะนะ จัดของแป๊บหนึ่งครับ เมื่อกี้บ้านผมนี่ยังใช้แค่กล่องไม้อยู่เลยนะ นี่บอกเลยครับว่า กล่องก็ต้องทำเพิ่ม แค่นี้ก็ไม่น่าจะพอ เก็บไปพวกปืน ตอนนี้ปืนหนักก็ได้มาแล้วนะ เอ เค เอ็ม โฟร์ แล้วก็ เอ็ม เจ็ดหกสอง แค่นี้ก็จะพอแล้ววันนี้ มีคนยิงแถวบ้านด้วยนะ คิว บี เดี๋ยวค่อยไปเล่น เดี๋ยวจัดของแป๊บหนึ่ง ชิบหายแล้วทุกคน เดี๋ยวหมุนกำแพงแป๊บหนึ่ง ตอนนี้มันมาบ้านเลยนะ เฮ้ย บ้านผมแค่เจาะผนังเดียวก็แตกแล้วเนี่ยหรือว่าประตูเดียวก็แตกแล้วตอนนี้เนี่ย ชิบหายละ มันเจอบ้านเราแล้วนะ เดี๋ยวต้องทำประตูเพิ่มครับ เดี๋ยวไม่รอด อุตส่าห์ได้ของมา มันก็มีผู้ใช้วิชานะตัวหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย เราก็เล่นยากแน่นอนว่ะผมว่าเนี่ย ขอกันบ้านไว้ก่อนแล้วกัน นี่ตอนนี้ก็น่าจะได้แล้วสองประตู มันก็จะปลอดภัยหน่อย ตอนนี้มันอยู่นอกบ้านหลายตัวมากเลยครับชิบหายแล้วจะบอกก็มันจะเรดนะ เฮ้ย ยังไม่ได้ตั้งตัวเลยเนี่ย อุ้ย ดูดิ โอ้โห แค่เปิดประตูเนี่ยยังขนาดนี้ เอาเรื่อง โอ้โห ตอนนี้ผมว่า มันใช้วิชาไม่ใช่คนเดียวแล้วน่าจะหลายตัวแล้วนะ เมื่อกี้ก็ว่าคนเดียว ชิบหาย ผมว่าสองสามตัวได้เนี่ยที่ใช้วิชาเนี่ย โอเคปิดเลยครับ เราก็สามารถเปิดประตูได้แล้วนะ โอ้ย ยังยิงได้ ร่วงไป บิดขนาดนี้ยังยิงได้ ตอนนี้มันก็น่าจะมาทั้งตี้แล้วที่ผมไปยิงเมื่อกี้นะ โห ดูดิครับ หลายตัวเลยนะวิชาเนี่ย โอ้ผมไม่เห็นตัวมันน่ะ ยิงโคตรยากเลย ปิดไว้ก่อนนะครับ สี่ห้าตัวเลยครับนอกบ้านเนี่ย เอาเรื่อง อยู่ดีๆก็ไปเรียกผู้ใช้วิชามาบ้านเฉยเลยนะ นี่ ตอนนี้ผมว่ามันก็น่าจะไม่มีระเบิดนะ ผมก็ดูดไปเยอะเลยไงเมื่อกี้เนี่ย ถ้ามันมีมันก็น่าจะเจาะแล้ว ปิดไป โอ้โห ดูดิ รูแค่นี้ครับยังยิงมาได้นะ เอาเรื่องจริงๆ ร่วงไป ซ้ำไปเลย ผมว่าพวกนี้มันก็วิชาทั้งตี้เลยว่ะ มันเป็นไปได้ยังไงกัน โอ้ย ชุดเหล็กอยู่ข้างหน้าผมแล้ว โหดเกิน แค่ตัวสองตัวผมก็ว่าสุดเลยนะ นี่ทั้งตี้ เดี๋ยวต้องยิงตัวที่ปืนหนักเนี่ย ถ้ากลเบานี่มันก็พอใช้ได้อยู่นะ ถ้าปืนหนักนี่แป๊บเดียวตาย โอ้ย มันยิงมันได้ไงวะ โอ้โห โอ้โห ตาย ผมออกนอกบ้านไม่ได้เลยวะ ตอนนี้เหลือแค่ โอ้ย มันแปะระเบิดนะ เอาแล้ว อย่าบอกก็จะเรทนะ เหลือไม่กี่ตัวแล้วพวกมันเนี่ย มันต้องกลับไปเอาระเบิดแน่นอนว่ะ โอ้โห เจาะแล้ว ร่วงไปหนึ่งนะ ผมก็ร่วงด้วย โอ้ย เอาแล้ว มาเริ่มเจาะประตูไฮแล้ว ไปซ่อมแป๊บหนึ่ง โอ้โห บ้านผมก็ขาดเหล็กไฮด้วยครับเนี่ย ชิบหายละ ยังไม่พังนะ ตอนนี้ต้องการเท่าที่ทำได้ก่อนนะ ในคายก็ไม่มีเนี่ย ยังไม่พังแอป อะไรของพวกนี้วะเนี่ย อย่าบอกว่ามันมีแค่ถังนะ ค่อยๆเจาะทีละกี่ลูกวะเนี่ย ยากว่ะ โอเค ปิดได้เลยครับ ตอนนี้บอกแล้วว่าแค่ผมเปิดประตูก็ตายแล้วนะ นี่ พวกนี้มันสุดยอดจริงๆ ดูดิ โอ้โห โอ้ย เมื่อกี้ผมยิงล้มเลยนะ แล้วมันวิ่งไปได้ไงวะ โคตรงง ไม่รู้ว่าพวกมันนี่มีระเบิดเปล่านะ แต่ก็ มันไม่ได้เรทสักทีหนึ่งนะ โอเค ยังเก็บได้อยู่ ต้องปิดแล้ว เรียบร้อย ปิดแล้ว เดี๋ยวเราก็อัปเกรดให้เป็นหิน แค่นี้มันก็ จะเจาะตามประตูไม่ได้แล้ว นี่ เป็นไง แล้วก็ต่อยอดไปเลยทำชั้นสองนะ อันนี้บ้านผมก็ไม่มีชั้นสองด้วยไง มันก็เลยสู้ยากไงแล้วก็มีแค่ประตูเดียว แล้วก็ต้องทำเพิ่มเนี่ย นี่ ถ้ามีชั้นสองนี่บอกเลยว่าสู้ง่ายแน่นอนนะ อันนี้แค่ผมเปิดประตูผมก็ตายละ โอ้ย ดักสองตัวเลยครับ โอ้โห เนียนเกิน เดี๋ยวหรืออะไรก็ยิงพวกมันแล้วนี่ ร่วงไป โอ้โห ยังมีเพื่อนอีก ตอนนี้เหลือแค่สองสามตัวแล้ว พวกมันก็น่าจะท้อเลยนะ ไป ไม่รู้ว่ามันท้อหรือว่ามันกลับไปเอาระเบิดกันนะ ร่วงไปอีกหนึ่ง นี่ พอมันเหลือตัวเดียวนี่ก็ ง่ายเลยครับ เมื่อกี้มันหลายตัวไง สามสี่ตัว แค่เปิดประตูผมก็ตายละ น่าจะเหลือแค่ตัวนี้เลยนะทุกคน เอาเรื่อง มาดูกันว่าผมจะรอดเปล่านะ นี่ ปืนพวกมันผมก็ดูดมาหมดเลยนะ ร่วงไป โอเค เดี๋ยวมารอดูมันเกิดครับ มันก็มีเตียงอยู่นอกบ้านนะ รอบบ้านเลย เอ๊ ตัวนี้นอนแล้วนะ นี่ มันก็น่าจะไปแล้ว มันทำอะไรไม่ได้แล้ว ระเบิดก็หมดแล้วพวกมันเนี่ย มา ถึงเวลาแล้วครับทุกคน นี่แหละ ยิงเตียงพวกมันให้หมดซะ ร่วงไป เป็นยังไง ใช้วิชา สามสี่ ตัวเลย โคตรสุดจริงๆ มาไล่ดูของนอกบ้านเนี่ยบอกเลยว่าเยอะแน่นอนนะ เพราะผมจริงผมก็ไม่ได้มาเก็บไง มันก็จะเก็บยากพวกนี้อยู่นอกบ้านเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรมากเลยครับเนี่ย เอ๊ะหมดแล้วตรงนี้ เดี๋ยวไปดูนอกบ้านกัน ฟาร์มาร์คิวบีแล้วก็ เอ็ม โฟร์ เอามาเลย เอ๊ะ ไม่เหลือแล้วของนอกบ้าน ปืนมันก็น่าจะหมดเลยไงพวกมันก็เลยไปเนี่ย ไปยิงพวกถูกคนแล้วผมเนี่ย นี่ไม่รู้ว่าพวกมันมีวิชานะ นี่ เอาเรื่องจริงๆ ถ้าตัวเดียวนี่ก็พอว่าได้อยู่นะอันนี้บอกเลยว่าทั้งตี้ โคตรสุดเลย มา ได้ก็ เราก็รอดมาแล้ว นี่พวกมันก็น่าจะไม่มีระเบิดเนี่ยถ้ามีระเบิดผมก็ไม่เหลือแล้วเนี่ย แต่ก็ตามนี้แล้ว เราก็ปล้นของพวกมันได้มาอย่างเยอะเลย โอเคก็ตามนี้แหละวันนี้บอกแล้วว่าไม่ได้ทำอะไรเลยว่ะ เฮ้เข้ามาก็ไปยิงกับพวกนี้แล้วก็กันบ้านยาวๆ โอ้โห ไม่ได้ไปยิงคนอื่นเนี่ยครับโอเคก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับไว้เจอกันใหม่นะทุกคนบ๊ายบายครับผมไปละ